สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำโคมไฟหมอนขิตประดับบ้านค่ะ วัสดุก็มีดังนี้ค่ะ หลอดกาแฟ ปอมๆที่เราตัดเป็นดอกกระถินค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เข็มที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเข็มที่เราปักคอตติชค่ะ ด้ามเล็กๆแบบนี้ค่ะ กรรไกรและลูกปัดค่ะ ลูกปัดเราจะใช้2สีค่ะ ก็คือสีขาวและสีชมพูค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ อันดับแรกเราก็นำหลอดกาแฟค่ะ มาตัดประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ ตัดเท่าๆกันค่ะวิธีทำเราจะทำแบบนี้นะคะ โดยใช้ปอมๆแล้วก็หลอดกาแฟและลูกปัดมาทำแบบนี้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรานำเข็มร้อยด้ายก่อนค่ะ ค่อยๆสอดเข้าไปในก้นเข็มค่ะ ด้ายที่เราใช้นะคะ จะยาวประมาณ 40 เซนติเมตรค่ะ แล้วตัดออกค่ะ เมื่อเราตัดออกแล้วนะคะ เราก็จะนำก้นด้ายนะคะ มาม้วนเข้าหากันค่ะ จับมุมให้เท่ากันค่ะ แล้วม้วนค่ะ สอดด้ายไปด้านล่างค่ะ แล้วมัดให้แน่นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เรานำลูกปัด 3 ลูกมาร้อยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆร้อยค่ะเมื่อได้3ลูกแล้วนะคะ แล้วเราก็ร้อยลงมาค่ะ แล้วให้เหลือด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้เราใช้เข็มสอดเข้าไปค่ะ เพื่อเป็นการรัดเข็มหมุดไม่ให้หลุดค่ะ แล้วดึงให้ตึงค่ะ จัดมุมให้สวยงามค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วให้เรานำหลอดกาแฟค่ะ ร้อยเข้าไปค่ะ แล้วนำลูกปัด 2 ลูกมาร้อยลงไปค่ะ ท่านผู้ชมจะใช้ลูกปัดกี่ลูกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมความสวยงามค่ะ แล้วให้เรานำปอมๆหรือดอกกระถิน มาร้อยลงไปค่ะ วิธีร้อยปอมๆนะคะ เราก็จะต้องร้อยให้ปอมๆอยู่ตรงกลางด้ายนะคะ ถึงจะสวยงามค่ะจัดให้พอดีกันค่ะ แล้วดึงเชือกให้แน่นนะคะ ดึงเชือกให้ตึงค่ะ จัดให้ลงตัว ค่ะ แล้วให้เราใช้ลูกปัด ร้อยลงไป2ลูกค่ะ แล้วตามด้วยหลอดกาแฟค่ะ แล้วร้อยลูกปัดลงไป2ลูกค่ะ ตามด้วยปอมๆค่ะ เราก็ต้องหามุม ตรงกึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูลักษณะของปอมๆด้วยนะคะ เวลาที่เราร้อย ค่ะ ด้านบนเราก็จะใช้ลูกปัดสีชมพูนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ลูกปัดเราหาซื้อได้ตามวัสดุ ร้านวัสดุเครื่องเขียนนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาในถุงละ 5 บาทค่ะ ลูกปัดจะมีหลายแบบหลายสีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนสีไหนค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ เสร็จแล้วให้เรานำลูกปัด มาร้อยลงไป4ลูกค่ะ ค่อยๆร้อยค่ะ เข็มที่เราใช้เป็นเข็มแบบเย็บก๊อตติดค่ะ จะไม่ปักมือค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยให้ดูใหม่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่แรมก็จะพาทำโคมไฟหมอนขิตค่ะ วัสดุที่เราใช้ อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดฝาหวดนึ่งข้าวค่ะ ด้านบนก็จะประดับไว้เสร็จแล้วค่ะ เราจะนำลูกปัดที่เราร้อยเสร็จมาประดับด้านล่างของโคมไฟค่ะ อันนี้แม่แรมก็จะนำลูกปัดสีชมพูมาเย็บร้อยเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำลูกปัดและก็ดอกกฐินที่เราทำเสร็จนะคะ มาเย็บด้านล่างค่ะ วิธีการเย็บก็ไม่ยากค่ะ เราก็จะค่อยๆสอดเข็มเข้าไปค่ะ แล้วจับขึ้นแล้วก็จะ ม้วนได้ค่ะ เป็นวงกลมแล้วก็ใช้เข็มสอดเข้าไปด้านบน แล้วก็จะ ดึงให้รวบตึงค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดเศษด้ายออกค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเว้นช่วงห่าง ประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ อันที่2เราก็จะมานำมาร้อย ให้ห่างกันประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ ก็ค่อยๆสอดเข็มขึ้นค่ะ เวลาร้อยนะคะ จะร้อยยากนิดนึงนะ เพื่อนๆก็ นำเข็ม ที่เป็นเข็มก๊อตติสค่ะ มาร้อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนด้าย แล้วใช้เข็มสอด แล้วดึงให้ตึงค่ะ แบบนี้ค่ะง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ใช้ กรรไกรตัดเศษด้ายออกค่ะ เราจะทำในลักษณะแบบนี้ ล้อมรอบเป็นวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่า ไม่เข้าใจขั้นตอนไหน ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แม่แรมไม่เข้าใจตรงนี้ทำยังไงก็คอมเมนต์มาถามกันได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากให้แม่แรมทำตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะ แม่แรมก็จะทำคลิปมาบอกขั้นตอนวิธีทำขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้อันสุดท้ายค่ะ ก็จะพอดีกันค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมกะไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมก็นับลูกปัดได้ค่ะ แล้วก็ใช้ช่วงระยะห่างเท่าๆกันค่ะ เมื่อเวลาเราเย็บเสร็จก็จะพอดีกันพอดีแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการทำโคมไฟหมอนขิตง่ายๆค่ะ โดยใช้วัสดุที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เราก็สามารถนำไปประดับบ้านเรือนได้ค่ะ สำหรับวันนี้แม่แรมขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ